ครับสวัสดีครับผม
อิหยังวะ
สุนามินะครับช่างตั้มนะครับ
อิหยังวะ
คือตัวนี้นะครับที่เราทำขึ้นมาก็เป็นหลังคาตัว
อย่าหาทำ
ตัวพับได้นะครับตัวนี้ตัวพับได้นะฮะ
อิหยังวะ
เออ จะเรียบๆอย่างนี้เลยนะฮะเห็นไหมครับ ก็ตัวใหม่ที่เรา สร้างขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะเรียบหน่อยนะฮะสร้างขึ้นมาได้ประมาณ สามสี่ อันแล้วนะครับ เพิ่งจะติดให้ลูกค้านะครับ อันที่สามอันที่สี่แล้วนะครับ ตัวนี้ ก็เลยจะเรียบหน่อยหนึ่งนะฮะเพราะที่ครอบตรงนี้นะจะเป็นหนังนะครับ เราเอามาครอบเพื่อที่จะให้เรียบ นะสวยงามนะเวลาเราจะใช้เราก็แกะออกนะครับ ถ้าเราไม่ใช้เราก็เก็บ นะฮะจะเป็นตีนตุ๊กแกนะครับ ตัว ตัวปิด ปิดเรียบนะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะกางออกให้ดูนะครับ มันสามารถที่จะกางได้นะฮะตัวนี้กางขึ้นมาแล้วก็ <coughs> ถอดนะครับ ถอดก็ได้นะฮะ อ่า น้องนายเป็นคน ถอดออกนะครับ ลองแกะออกก่อนนะฮะเวลาเราจะกางนะครับ <coughs> แกะออกนะ แกะออกทั้งสองข้างนะฮะแล้วก็จะมีที่เก็บนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะฮะสามารถใส่ได้กับ รุ่นเล็กก็ได้นะครับ อย่างสกูปปี้ก็ใส่ได้นะฮะเรากำลังจะติดตั้งสกูปปี้อยู่สองคันนะครับ เป็นหลังคาผ้าใบรุ่นนี้เลยนะฮะ เห็นไหมครับ เวลาเรากางขึ้นนะครับ มันจะมีด้านข้างกันฝนได้นะครับ กันฝนได้นะฮะฝนไม่แรงมากก็กันได้นะฮะกันลมเวลาลูกหลานนั่งเนี่ยนะครับ จะได้อ่า ลมไม่ตีหน้านะครับ แล้วก็ฝน เล็กน้อยนะครับ ยังดีกว่าเราไม่ใส่นะครับ เราใส่ด้านข้างให้ด้วยนะครับ ตัวด้านข้างนี้นะฮะสามารถที่จะ ถอดออกนะครับ ถอดออกได้นะครับ แล้วก็ปล่อยเฉพาะหลังคาไว้ก็ได้นะครับ จะ เราจะเปลี่ยนแบบให้มันโล่งๆก็ได้นะครับ ถอดออกแล้วก็ปล่อยให้มันโล่งๆนะ ด้านหลังนะครับ แล้วก็ปรับได้นะครับ ตัวหลังคานะฮะเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะปรับให้ตึงนะครับ ปรับให้หลังคาตึงนะฮะด้านทั้งสองด้านเลยนะครับ ปรับให้ตึงหน่อย ด้านซ้ายด้านขวานะครับ เนี่ยพอปรับลงนะครับ ตัวตัวด้านหน้าก็ จะตึงนะครับ พอมันตึงมันก็จะเรียบสวยงามนะครับ โอเคนะฮะ แต่ทีนี้คันนี้นะครับเรา ลูกค้าเขาอยากได้เบาะสำหรับเด็ก ด้วยนะครับ เด็กนั่งข้างหน้าแล้วก็ พี่นั่งด้านหลังอ่าอย่างน้องนายขึ้นไป ด้านหลังนะฮะแล้วก็ให้ คาเมลนะฮะเป็นน้องนั่งหน้านะครับลองดูนะครับว่าจะนั่งได้ไหมนะฮะ ลองเข้าไปดูสิ อันนี้ออกมาไอ้คาเมลออกมาก่อน ทีนี้นะฮะไอ้ตัวนี้มันสามารถที่จะ ถอดออกได้ถ้าเราขึ้นยากก็สามารถที่จะปลดตรงนี้ได้นะฮะ ปลดออกแล้วก็ล็อกไปด้านหน้านะครับก็สามารถพับมาได้เหมือนกันนะครับถ้าคนตัวใหญ่นะฮะ ถ้าเป็นคนตัวเล็กก็มีปัญหานะครับแต่เป็นคนตัวเล็กก็มุดเข้าไปแล้วก็นั่งได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ อย่าง <coughs> เบาะตัวนี้นะครับที่เราสร้างขึ้นมานะครับเบาะเด็กนะฮะตัวนี้นะให้เห็นหน่อยมันจะเป็นม้านั่งนะครับเบาะตัวนี้นะครับจะเป็นม้านั่ง เห็นไหมครับ สามารถที่จะยกออกได้นะครับเบาะตัวนี้จะเป็นม้านั่งนะครับ สามารถทำให้เด็กนั่งได้นะครับตัวนี้ นั่งด้านหน้าได้เห็นไหมครับแล้วก็อย่างพี่ก็นั่งด้านหลังอะไรอย่างนี้นะฮะ เห็นไหมครับถ้าเป็นเด็กสองคนนะครับ ก็สามารถนั่งได้สบายนะครับ เพราะว่า มันมันยาวนะครับมานั่งแล้วมันก็เวลาเราวางมันก็ยาวออกมานะมานั่งตัวนี้ก็สามารถที่